สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชมธุรกิจร้านปั้นข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่โดนผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านแล้วนะคะ ร้านปั้นข้าวเหนียวนะคะ เราเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะมีการรับมือยังไงจากโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะ วันนี้พวกเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาสถาสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากอยากให้เจ้าของร้านแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับเอ่อผมชื่อสุรินทร์ภูลสวัสดิ์นะครับ เป็นเจ้าของร้านครับ ก็ร้าน ปั้นข้าวเหนียวกับร้านโอมิซูชิตั้งอยู่ที่สี่แยกหลังเซ็นทรัลนะครับ เดิมก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นสวนดุสิต ตอนนี้ก็ย้ายไปแล้วนะครับ ก็เอ่อเปิด สิบโมง สิบโมงเอ่อเปิดไม่ขอโทษทีครับ เปิด สิบเอ็ดโมง ปิดร้าน สามทุ่ม นะครับ ทั้งสองสาขาครับ
ค่ะ แล้วก่อนที่จะมาเป็นร้านปั้นข้าวเหนียวพี่หมุดมีแรงบันดาลใจจากอะไรคะ
จริงๆร้านนี่ไม่ใช่เป็นสาขาแรก เรามีสาขาแรกอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เปิดมาประมาณ แปด ปีแล้ว นะครับ แล้วก็เอ่อ พอมาเที่ยวลำปาง พอดีมีแฟนเป็นคนลำปางนะครับ ก็อยากจะเอาอาหารดีๆที่เราถนัดมาเปิดที่นี่ นะครับ ก็เรามีร้านปั้นข้าวเหนียวอยู่หนึ่งสาขา แต่ร้านญี่ปุ่นร้านโอมิซูชิเรามีสองสาขา สาขาแรกอยู่ที่ทางไปราชราชภัฏ แล้วก็สาขาสองอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ
นะครับ แรงบันดาลใจก็อย่างที่เรียนนะครับ อยากเอาอาหารดีๆมีคุณภาพมาให้พี่น้องชาวลำปางได้ได้ทานในราคาที่สมเหตุสมผล จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นร้านญี่ปุ่นเนี่ยต้องไปทานในห้างแล้วราคาแพงๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
แต่ถ้ามาทานที่ร้านเราคุณภาพ
ค่ะ
ดีเท่าเทียบเอ่อเทียบเท่าในห้างแต่ราคาถูกกว่าเยอะเลย นะครับ เพราะว่าร้านข้างนอกกับร้านในห้างสรรพสินค้ามันต่างกันอยู่ที่ค่าเช่า นะครับแล้วก็ค่าดำเนินการอื่นค่าทำร้านอะไรเงี้ยถูก
ค่ะ
ทางห้างก็มีมาตรฐานบังคับให้ให้ต้องสุดท้ายทำทำสิ่งเหล่านี้มันแพงขึ้น เพราะฉะนั้นเรา จะเอาอาอาเงินจากที่ไหนมาชดเชยในส่วนที่ลงทุนสูงก็คือค่าอาหาร เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็เลือก location ที่ เอ่ออยู่เอาอาหารมาหาลูกค้า นะครับแล้วก็เอาของดีมาให้ลูกค้าลูกค้าทานก็จะได้กลับมาบ่อยๆครับ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะและอยากทราบว่าช่วงนี้นะคะเป็นสถานการณ์โควิดนะคะทางร้านเกิดปัญหาอะไรบ้างคะ
ครับ จริงๆปัญหามันก็มีเหมือนกันทุกคนทั่วประเทศทั่วโลกนะครับก็คือว่าคนไม่กล้าออกจากบ้าน นะครับแล้วก็ เราก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ โรคนี้มันก็จะหมดไป เพราะฉะนั้นมันจะมีกระทบทั้งทั้งทั้งยอดขายรายได้ค่าใช้จ่าย นะครับกระทบหมดเลยดังนั้นเราก็ต้องวางแผนว่าทำยังไงให้เราอยู่รอด จะเห็นได้ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่ คนไม่มาเลยเราก็ส่งอาหารไปไปที่บ้าน นะครับก็เรามีเพจของร้านเรามี
ค่ะ
Facebook เรามี รถส่งเองส่งไปที่บ้านนะครับแล้วก็เข้าร่วมกับ คนที่ส่งต่างๆเช่น Food Panda Grab อะไรทั้งหลายพวกนี้เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อให้ ให้เงินมันเข้ามาให้ธุรกิจเราอยู่ได้ นะครับช่วงแรกๆ ก็ ก็มีปัญหาเยอะ นะครับจะเห็นว่าน้องก็เคยทำงานที่นี่
ใช่ค่ะ
นะครับเราก็ มันบริหารสามเรื่องด้วยกันก็คือเรื่องคนนะครับเรื่อง
ค่ะ
เรื่องอุปกรณ์ และเรื่องของเรื่องสินค้า เพราะฉะนั้นพอเกิดวิกฤตปุ๊บเราต้องเรียกประชุมพนักงานว่า สถานการณ์ข้างหน้า หนักนะ
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะ เพราะทุกอย่างไม่เหมือนเดิมคนไม่มายอดขายไม่มาบางบางคนบางร้านเขาปิดโดยส่วนใหญ่เขาปิดหมดแต่พี่ไม่ปิดสักวันหนึ่งแล้วเรามาวางแผนนะครับ วางแผนยังไงวางแผนกับวิกฤตก็ต้องดูตัวเองก่อนว่า เราจะยืนอยู่ได้นานแค่ไหนทำยังไงให้ยืนอยู่ได้ในสภาวะแบบนี้ แล้วพนักงานของเราตัวเรากระทบได้น้อยที่สุด
เอ่อฝากผู้ประกอบการทุกท่านค่ะที่
ครับ
กระทบผลโควิดเหมือนกันค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
จริงๆจริงๆเป็นเป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่า เออถึงแม้ไม่มีโควิดแต่เราก็ต้องต่อสู้กับสถานการณ์ ทุกวันนะครับร้านอาหารไม่เหมือนอย่างอื่นเพราะเพราะว่าลูกค้าก็ไม่ได้ซ้ำหน้า
ค่ะ
ถูกไหมครับแม้กระทั่งเอ่อ เอ่อการออกอาหารการออกเมนูตามเทศกาลต่างๆมันก็เปลี่ยนไปช่วงวันแม่วันพ่อวันแม่ก็อีกอย่างหนึ่งถูกไหมครับช่วงปีใหม่ก็อีกอย่างหนึ่งสงกรานต์ก็อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เทศกาลอะไรต่างๆก็อีกอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องปรับ สิ่งเหล่านี้เพื่อให้เหมาะกับเทศกาลอย่างอย่างช่วงนี้วาเลนไทน์เดือนนี้ทั้งเดือนกุมภาวาเลนไทน์เราก็จัดเซตวาเลนไทน์เข้ามา ตามรายละเอียดที่อยู่ด้านหน้านะครับใน
ค่ะ
เราก็สื่อสารให้ลูกค้าทราบในเพจ ใน Facebook ของเราแล้วก็หน้าร้านแล้วก็เวลาลูกค้ามาพนักงานน้องบริการก็จะแจ้งลูกค้าว่าเรามีโปรโมชั่นอะไร นะครับทีนี้ วกมาเรื่องสู้เนี่ยเราก็ต้องพลิกผันไปตามสถานการณ์ นะครับแต่ว่าทำนองเดียวกันหรือเราต้องวางเป้าหมายด้วยว่า
ค่ะ
เอ่อเราทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยปีหนึ่งเราวางแผนยังไง นั่นอย่างเช่นอย่างเทศกาลวันหยุด เอ่ย
ค่ะ
ปีไหน มีเหตุการณ์มีเทศกาลของจังหวัดเขาจัดอะไรบ้าง ประมาณนี้วันหยุดเป็นยังไงเราเราทราบก่อนอย่างอย่างวันหยุดของทางการมีวันหยุดช่วงไหนวันหยุดก็คนออกมาจับจ่ายใช้สอยเราต้องวางแผนเรื่องคนเรื่องของอุปกรณ์ให้แมทกับวันหยุดเช่นการจัดตารางน้องๆเหมือนกันนะครับว่าเออน้องมาทำวันไหนก็คือมามาทำวันที่ที่มีลูกค้าถูกไหมครับวันที่ไม่มีลูกค้าน้องต้องเรียนหนังสือก็แบ่งกันไปแต่เห็นได้ว่าน้องพาร์ทไทม์ก็มาทำตอนเย็น
ค่ะ ค่ะ
ห้าหกโมงเย็นถึงสามทุ่ม
ค่ะ
นะครับส่วนวันธรรมดาลูกค้าน้อยก็น้องก็เรียนไป มาทำเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดไปอย่างเงี้ยก็มาช่วยกันประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่บอกเราต้องบริหารค่าใช้จ่ายเรื่องคนเรื่องแรงงาน
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเรื่องวันหยุดเรื่องอะไรมันแมทกันนะครับเราต้องรู้ก่อนวางแผนก่อนทั้งหมดแม้กระทั่งการเปิดสาขาใหม่ นะครับเราก็ต้องเปิดในช่วงที่ไม่คิดไม่เหมือนคนอื่น หลายๆท่านก็จะทำธุรกิจเนี่ยก็ทำตอนทุกอย่างมันดีหมดแล้วแต่ถ้าสำหรับพี่พี่ว่ามันสายไปแล้ว คือเราต้องทำ สถานการณ์แบบเนี้ยในการเปิดสาขาขยายสาขาสู้กับมัน นะครับแล้วก็ ข้อดีมันคือทุกอย่างมันจะลงทุนน้อยหมดไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่าลงทุนนู่นนี่นั่นตอนนี้มันลงทุนน้อยพอลงทุนน้อยถ้าทำธุรกิจลงทุนน้อยพอเราขายได้กำไรเยอะเราก็มีกำไรเราก็คืนทุนไปเร็วถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนหรือว่าคนที่จะลงทุนก็ต้องเข้าใจกับกับโมเดลธุรกิจกับแผนธุรกิจด้วย นะครับว่า เราจะต่อสู้ยังไงเราจะทำงานแบบไหนเพื่อให้เรากิจการมันไปได้ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ต้องรู้ว่าลูกค้าเราเป็นใคร
ค่ะ
นะครับเราต้องรู้ว่าลูกค้าเราเป็นใครร้านส้มตำ คนก็จะกินช่วงเที่ยงช่วงช่วงเที่ยงเยอะ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ถ้าร้านญี่ปุ่นคนจะกินช่วงเย็นเยอะ
ค่ะ
นะครับเราเอาญี่ปุ่นกับส้มตำมาอยู่ด้วยกัน นะครับเวลาเราลงทุนเนี่ย ถ้าเราสองร้านครัวก็มีสองครัวครัวร้อนนะครับ ก็มันก็จะลงทุนหนักแต่ถ้าเรายุบมาใช้ครัวเดียวการลงทุนของครัวก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปตั้งเยอะตั้งครึ่งหนึ่งถูกไหมครัวเย็นก็ลงทุนไม่มากละ เพราะฉะนั้นข้อดีของเราคือในงบการลงทุน อีกอีกอย่างหนึ่งก็ดีก็คือว่าลูกค้ามากินส้มตำในราคาส้มตำไม่แพงเลย สี่ห้าสิบบาทแต่ถ้าญี่ปุ่น
ค่ะ
ถ้าหลักสั่งเป็นเซตใหญ่ๆก็สี่ห้าร้อยพันหนึ่ง จะเห็นว่าลูกค้ามา ไม่ต้องเยอะมากแต่ถ้าเขาสั่งญี่ปุ่นด้วยก็จะทำให้ต่อโต๊ะมีค่าเฉลี่ยต่อบิลสูงซึ่งทำให้ลูกค้าก็ทานได้ทั้งสองแบบมีช้อยเลือก แต่เราเองก็ได้ค่าใช้จ่ายต่อบิลที่สูง เพราะฉะนั้นมันวินวินทั้งสองฝ่ายอะไรประมาณนั้น นะครับนี่ต่อสู้ก็อย่างที่บอกว่าเราต้องรู้ตัวเองว่า เราทำอะไรเพื่อจับลูกค้ากลุ่มไหน แล้วก็ สถานการณ์ต้องวางแผนต้องแก้ไขเพื่อให้อยู่ได้
ค่ะ
นะครับก็บริหารอย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่ามีเรื่องคนเรื่องของเรื่องอุปกรณ์ทั้งหลายจริงๆมันมีเทคนิคเยอะแยะแต่ถ้าคุยกันตอนนี้ก็งงไม่หมดก็อาจจะต้องแยกมาเป็นข้อๆซึ่งพี่คิดว่าจะช่วยน้องๆที่สนใจตรงนี้ได้ในโอกาสต่อไปนะครับถ้าน้องๆติดต่อเข้ามาก็ยินดีครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่หมุดมากๆนะคะที่ให้พวกเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ครับ ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ